นี่นะครับ ทางไปเก็บเห็ด ตำบลหนองแก้วนะครับ บ้านเปื่อยหมู่สี่
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
บ้าน บ้านเปื่อย
เปื่อย
รับเลย
บ้านเปื่อย เปื่อย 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 เปื่อย
ไม่มีไม่เอก
ไอ้ไม่เอกเหรอ อ
เปื่อยไกลื
ม นี่ครับ
เบาหน่อยบ้านมาให้รถออก
มีหมาเลยครับ
มีมาด้วย
มันรักขาจริงๆไม่ต้องเดินออกไปไกล
เนี่ยเขาก็ซ้อนกันมาเงี้ยไหม
นี่ได้ไปแล้ว
ไม่เต็มเลยว่ะ
เต็มตาเต็มตา
มีค่าผ่านทางด้วยนะ คนละยี่สิบบาท
คนละซาวเด็กต้องพูดซาวพูดอีสานคนละซาวบาท
คนละซาว นี่ อันนี้แรงงาน แรงงานเก็บเห็ด ทีมงานเก็บเห็ด
บ้านนี้ใกล้นี่ไม่ต้องเสียค่าด่านเลยนะ
งานเก็บเห็ด
นี่มือฉมังเลยครับ
งานเก็บเห็ดคิ้วโก่งเลยเนาะ
คิ้วโก่งเลย
ต้นไม้
คุณนายเห็นหรือเปล่า
อ่า
ไม่ได้เอาธูปมาเนาะปักหัวเข้าปากเข้าของเนาะ
เราก็เจอรถทีมงานของเราแล้วนะ
หมดทางไปแล้วไง หมดทางลัดแล้วไม่มีทางไปแล้วนึกจอดขวาขวา
รถลุงกุ
ขวา
นี่ถึงแล้ว
ทางขวาทางนี้
อ้าว
จอดนี่เลยจอดจอดจอดเนี่ยจอดจอด
มาตำใส่รถ อันนี้พอดี
จอดทำไม
แล้วตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางจะไปหาเห็ดกันแล้วนะ อ้าว ไปไหนกันแล้วเนี่ย แป๊บเดียวหายไปแล้ว ยูฮู ที่นี่ก็เป็นป่าชุมชนของบ้านเปือยนะ ถ้าใครจะเข้ามาเก็บเห็ดก็ต้องเสียคนละยี่สิบบาท ครับผม โอ้อยู่ด้านนู้น โอ้โห ค่อนข้างรกเลยนะ
อืม ปิดคาคอ
โอ้ยถุงมือก็ลืมเอามา โอ้
ไปดูตรงไหนอะคะ
พุ่มยังไม่ได้สักดอกเลย
พี่หนาวว่าเขาดูยังไง
ดูยังไงเนี่ย ไหนลองส่องไปตามพื้นเหรอ
มันจะสีออกดำๆเทาๆเหรอ มันอยู่ยังไงอะคะน้าสัง
มันอยู่ตามพื้นนะลูกอะ
มันกี่นาทีอะ ระวังน้ำนะ
ผมว่าถ้าอยากเจอเห็ดต้องไป ต้องไปเดินตามหาคนที่เขาหาเป็นดีกว่านะ นี่หาไม่เจอเลยเนี่ย โอ้โหรกอยู่นะ
เนี่ยเหรอ เหลืองๆเนี่ยเหรอ
ไหน
อันอันนี้อันนี้มันใช่หรือเปล่าวะ
นี่ ได้แล้วนะหนึ่งดอก แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ เก็บไปก่อน
ไม่มีอะไรใส่ล่ะ
อืมถือไว้ก่อน
อยากถือเห็ดพิษ
โชว์กล้องหน่อย ได้แล้วนะครับ
ใช่หรือเปล่าวะ
เห็ดอลูมิไลท์เห็ดอะไรไม่รู้ เก็บไปก่อน ลกใช้ได้เลยอะ
ร้านถ่ายดอกเข็มป่าให้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายคนก่อน
ไหนครับ
ดอกเข็มป่า
นี่ดอกเข็มป่า อืม เราจะเก็บไปดีไหม
นี่เก็บไว้เลยที่ดอกเข็มป่า
อืม
เขาไปไหนกันแล้วล่ะ
น้องถุงมือไปละอ่ะ
นะคะ
อ้าวน้องถุงมือไป
ช่วงนี้ที่เก็บมือ เอาไปบ้าตะกร้ามา
แม่ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายใช่หรือเปล่า
อ๋อวิดีโอ
อัดวิดีโอครับ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ไป ไป เริ่มกระบวนการเต็มเลย
เต็มตะกร้า
อะไร
เก้าบาทเต็มตะกร้า
สาบาทเต็มแล้วก็
อาหารว่างอาหารว่าง
อืม อืม
มันเป็นดอกเล็กๆค่ะ
เอา
อันนี้เป็นเห็ดพิษนะครับ กินไม่ได้ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยไม่มีใครเก็บ นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้
อืม
เห็ดอลูมิไลท์เห็ดอะไรไม่รู้
เป็นดอกเป็นดอกไม้
เห็ดดอกไม้ อืม เก็บไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้กินได้แน่นอนเนาะ อืม ไม่ใช่เห็ดถ่านมันสีดำ
หักดูแล้ว
เอาลงมันจะกินไม่ได้
ใช่แค่แค่นี้อะไรเห็ดขมิ้น
หัวถ้าแข็งแข็ง
อืม
ไม่แข็ง
จับแล้วนิ่มๆใช่ไหม เหมือนไข่ใช่ไหม
เอาไปก่อน
ใช่แล้วเนี่ยน่ะที่เรียกเข้าไป อืม ทำไมไม่ใส่ถุงมือหยิบอ่ะอ่ะใช่ละใช่ละอ่ะเห็ดขมิ้น
มันแข็งนะเนี่ย มันแข็งนะเนี่ย
อ่ะเอาไปเลยหยิบไป
ทำไมมันแข็งยังไม่ใช่แล้ว
ไม่เอ๊ะก็บอกว่าเขาให้เราจับดูนี่ก็ไปเอาออกสิ นี่นี่อันนึงเนี่ยอ่ะนี่
อ๋อมันแก่แม่ไม่ได้
ใช่นี่นี่นี่
เนี่ยมันแก่เออนั่นน่ะกินได้ทั้งนั้น
อ่ะ
เนี่ยแน่นอนเนี่ย
ไอ้เหลืองน่ะเขาให้แม่ล้างอยู่ นี่อ่ะ อ่ะหยิบสิ
เนี่ยเหรอเหลืองๆเนี่ยเหรอ
น้องตะกร้ามาหน่อย
สุดท้ายแล้วก็เก็บเห็ดพิษไป
ครับ
แล้วก็เก็บเห็ดพิษไป
ไม่
กลัวตาย
ลักเข้ามามุดมาตรงไหนเต็มมดแดง
ได้เยอะไหม
ได้แต่สีเหลืองขายยัง
ถ่ายแล้วกินได้ไม่ได้ไม่รู้
โทรมานะคะ
มันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้อะครับ อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กินได้ไหมแม่นั้น
ไม่ได้แต่ว่า
นี่ไม่ได้
เราก็เห็นนะ เขี่ยไปก็จะเจอแบบนี้
อืม ปวก
ดอกเดียวเลยเออ
โอ้
เห็ดโคนเห็ดโคนนั่นแหละ
ครับ
ใต้โคนนี้มีดอกเดียว
<laughs> สงสัยมาเดินทับรอยเขาเลย อืมจะเจอไหมนะ นี่นี่นี่ นี่ได้ปะ ว้าว อันเนี้ย น่าจะได้นะ
นี่ตัวนี้ได้
อันนี้
เห็ดทานแล้วนี่
อันนี้เห็ดถ่านเนาะ ใส่เลย
ดูดู
เขาถ่ายก่อน
โอ้เจอแล้วเห็ดแดง
เขายังไม่ได้ถ่ายยังไม่แตก
ไหน อ๋อ เก็บเลย จอดเลยครับจอด เห็ดแดงใช่ไหมกินนี่กินได้เนาะ เย่ได้แล้วอีกหนึ่งอันโซเฮลโลนะเซ
อันนี้คือเห็ดชมพูนะคะ
อ้าวเมื่อกี้แม่บอกเห็ดแดง
นั่นน่ะแดงชมพูน่ะกินได้
ต้องมีใครสักคนหนึ่งโกหกพี่อ่ะ หักอ่ะ
ที่เหลืองอ้าว
อุ้ยมันอ่อนอ่อนบางมากเลยอ่ะดูดิ
อ้าวทำไมที่มันเป็นอย่างเงี้ย
มันกรอบมันอ่อนบางมากเลยสงสัยทำมันแรงเกินอ่ะ
น้องขวัญดูนี่ดูนี่ แม่ไม่รู้เรื่องถ่ายก่อน
ไหน
โอ้ยจะขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้เห็ดอะไรแม่
อันนี้เห็ดเห็ดกินได้
เห็ดกินได้โอเค
โอ้ยซ่อนมา
จอร์จ
ใบมันจะแตก
นี่กับแม่นี่กับแม่ นี่ได้แล้วนะครับ เห็ดทาง ครับ
อันนี้ได้ป่ะ
นี่คือเห็ดน้ำหมาก
อันนี้กินได้ไหม
เห็ดกินได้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 
อันนี้กินไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหมเปล่าไม่รู้
ได้ได้
โอ้เป็นสีชมพูขอบ
อันนี้
ขาวขาว เก็บเลยครับ นี่ อุ้ยอันนี้ล่ะ
นี่
อันนี้เห็ดหลัง
แล้วขวัญจะ
อะไรวะ
เห็ดหลังแหล่
หลังแหล่เพิ่นวะ
เห็ดหลังแหล่
หลังหลังดำหลังแหล่แหล่คือดำ
โอ้หลังแหล่หลังแหล่คือดำ
Okay.
นี่อยากได้เห็ดนี้นี่
อ่า
เห็ดอะไรแม่ เห็ดขอน <laughs> ขอนไว้โอ้โหแถมมดดำด้วย
โอ้โหนี่สวยมากแก่นมันเลยเนี่ยถ่ายที่ถ่ายที่
เห็ดขอนเห็ดขอน
<laughs> อันนี้อะไรครับ
อันนี้
โอ้ยเพียบเลยเนาะ
โอ้โหนี่มีดอกเล็กด้วยนี่โอ้นี่กำลังขึ้นนี่ดอกเล็กหน่อยว่างั้นนี่
ได้อะ
ฝัน อ้าวอย่างนี้มันต้องเขียนสิน้องเอ้ย
ต้องเขี่ยต้องเขี่ย
เขียนไม่เขียนก็เจอได้ยังไง
โอ้โหพี่ออก็ได้เยอะเลยหน่อยขอดูหน่อยขอดูในอยตาหน้าหน่อย
ยังไม่ทันได้เห็ดเลยนี่
เอา
โอ้ยดูสินี่เหยียบมัน เขาเหยียบมัน
เออ
เขาเหยียบมันจนอันนี้
เละเทะหมดแล้วนะ
เละ
ไม่สวยเลย แต่เดี๋ยวเอาไปป่นมันก็อร่อย
มันก็อร่อย
<laughs>
อืม
อันนี้คือกินไม่ได้นะครับ อันนี้มาเจอเห็ดที่เขาเขี่ยเขี่ยแล้วเหมือนเขี่ยทิ้งนะ น่าจะกินไม่ได้
อืม
อืม
อืมอันนั้นกินได้
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนั้นกินไม่ได้
โอ้อันนี้กินไม่ได้
อืม
ถือว่า
แต่ว่าอันนี้กินได้
เขี่ยทิ้งเต็มเลย
อืม
กินไม่ได้ก็โยน <laughs> หน้าตาแปลกประหลาดเลย เก็บไปก่อนละกัน กินได้บ่เนาะกินได้บ่เนาะ กินได้บ่เนาะ นี่
โอ้บอกินบ่ได้
บ่ได้ อืม
กินบ่ได้
กินไม่ได้อันนี้
กินไม่ได้อันนี้ ก็ไม่ได้หรอก
เห็ดอะไรไม่รู้
อ้าว
กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป ไหนแม่ขอดูหน่อย ขอดูในมือหน่อยครับ โอ้โห นี่ พี่ป้าเจอแหล่งมันเลย เดี๋ยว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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โห
นี่แล้วขวาเต็มเลย
มันทางตา
วิดไว้กับตู้หูอะไรกัน ว้า
นี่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 ดำเนี่ย อ้าว
อืมจอด
ตากล้องทำยังไงเห็ดดำเห็นไหมเนี่ยดำดำเนี่ย
ครับ อุ้ยอันนี้ก็แม่นเนาะ
ให้ให้กุ้งมาเด็ด
เมื่อไรเมื่อไร
ร้อนโอ้ยนี่ควันป้าดอกใหญ่อยู่นะนี่ลึกเข้าไป
นี่
ดอกที่เขาไปนึ่งใส่ตะไคร้ไง
ตาเอ๋
ให้มันล่มลงอย่างนี้ ล่มสลายไม่มีคนมาเลย
สีสันงามตา อลามฟ้าเมืองศรีเกษ ของดีๆอยู่ที่ศรีสะเกษเจ็ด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 
ตอนนี้เราก็เก็บกันมาสักพักแล้วนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำที่รถ ตอนนี้ รถจอดอยู่ตรงไหนก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวตามลุงสั่งไป ชุดสวยนะแม่เนาะ ตัวเท่าไหร่เนี่ยเสื้อครับ เสื้อตัวเท่าไหร่สวยจังเลย ร้อยยี่สิบบาทโอ้โหแพงอ่ะ
เย็บเองได้ไหมล่ะ
เย็บเองได้ไหมล่ะวะเถียงเถียงเถียงด้วย ต่อปากต่อคำกันเล็กน้อย
ตรงนี้มันแดดนะ
ครับ นี่ก็คือต้นยางนาครับ ต้นนี้แหละคือต้นเชื้อที่ทำให้เกิดเห็ดครับ แล้วก็จะโตขึ้นแล้วก็ใบก็จะร่วงทับถมกันนะครับ ลงมา ทับถมกัน ความชื้นพอเหมาะความร้อนความชื้นอุณหภูมิพอเหมาะก็เกิดเป็นเห็ดป่าขึ้นมา หลากหลายเป็นเห็ดรวมครับ
เออได้ได้ได้ต้น
ไม่ใช่เห็ดญาติเยอะนะครับ
ก้านใหญ่ๆด้วย
พอจะให้พักก็ไม่พักเนาะ ติดลมใช่ไหม
กำลังแกง
<laughs> ติดลมใช่ไหมกำลังสนุกใช่ไหม
กำลังแกง
<laughs> เมื่อกี้บ่นบอกหิวน้ำกันนะ แต่ตอนนี้บอกให้กลับไม่กลับนะครับ หาอย่างต่อเนื่อง ติดลมบนแล้วเนาะ นี้ทำยังไงดีนะ
ป้าป้าจะจัดการป้าชอบ
ของแถมอีกแล้วนะครับ
รากมันลึกไง
โอ้ทางนู้นลากขาดหมดแล้วพี่ ข้างๆของขวัญต้นเบลอเลยนะซ้ายมือ
โอ้ยต้นใหญ่เอาไม่ได้นะ
วิ่งไปด้วย
นี่
วางเลย
<laughs> ขาด เกมโอเวอร์ เย้กลับไปพักผ่อนก่อน เบรกแรกครับผม นี่ของแถม นี่นะครับ เมื่อคืนบ่นปวดขา เพราะว่าเมื่อวานปลูกต้นไม้ครับ แต่สำหรับวันนี้ลุยเต็มที่เลยนะครับ คุณพร เป็นยังไงบ้างความรู้สึกการหาเห็ดครั้งแรกในชีวิต
มีความสุขมากไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าธรรมชาติเนี่ยจะมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เราควรจะอยู่กับป่าให้มากที่สุดและรักษาป่าไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
เห็ดเห็ดขอน
ก็เป็นอาหารของพวกเรานะคะ
ขอสัมภาษณ์หนะครับ เห็ดขอนเยอะไหมครับ
เห็ดขอนนี่คือสิ่งที่พึงปรารถนา
เห็ดขอนก็
อยากได้มากเลยค่ะ
เห็ดขอนก็คือขอนไม้นะ
เห็ดอื่นไม่เอาเลยเนาะ
ไม่เอาเลยค่ะถ้าเจอ
ญาติเยอะไม่เอาเลยเนาะ
เออ
เห็ดขอนน้ำมึนเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างบอกอาการหมอสิ หมอมาหาแล้ว อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
มันไม่ได้แทนเห็ดแล้วมันแทนเตาไม้ อยากได้เตาไม้
หมอการคุณหมอเนาะ
ค่ะก็เห็นร้านมา
เห็ดขอนที่พูดกันเมื่อกี้ คืออย่างนี้นี่เองเห็ดขอน ขอนไม้ ได้มาเยอะอยู่เนาะ
อะไรนะแดงๆ
เฮ้ย ใครน่ะ ฮัลโหล ได้หลายอยู่บ่